านนะคะมาหาค่ะนางอรุณยาค่ะนางมนทินใจแก้วทิพย์นายประทวนแสงทานนะคะทางกรมก็เชิญมาโดยตรงเลยส่วนท่านผอท่านอสมท่านอื่นท่านยินดีแปลกกับทุกปีนะคะเพราะว่ามีการจัดบูธนำเสนอแสดงสิน
งานแต่ว่าเข้าประชุมแต่มันจะมีทั้งหมดกี่ท่าน อันนี้คือความหวังนะครับเป้าหมายเพราะตอนนี้ก็คือ ประเทศในอาเซียนนะที่มีนะครับ ลาวนี่ไปอยู่กระทรวงของวัฒนธรรมนะครับมาเล นี่ไปอยู่มันเป็นแค่กรอบ แต่ว่าในอนาคตนี่คือเราจะเป็นต้นแบบให้เขาเราความผิดเล็กน้อยหรือความผิดอะไรก็แล้วแต่ให้อยู่ในชุมชนครับไอ้ที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำเราโชคดีตรงที่ว่าเราเป็นเขตชายแดนบ้านที่นี้เนื่องจากเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้วก็พื้นที่ของเราเป็นชายแดนและสะดวกสบายขึ้นรวดเร็วและเป็นการแก้ไขปัญหาถูกจุด อันนี้คือเราสามารถซึ่ง มีทางกลุ่มงานคดีครับกลุ่มงานคดีก็จะเป็นผู้ดำเนินการนะครับแล้วก็มีตรวจสอบเริ่มดำเนินการในเดียวกันก็คงจะไปแวะเวียนทักทายเริ่มนะครับ คือเริ่มหลังจากวัน นะครับมาตรฐานงานคุมทุกอย่างนะครับไปส่งให้ท่านแล้วท่านคิดว่าบริบทของเรานะครับในพื้นที่ของเรามันควรจะลดขั้นตอนอะไรให้ภารกิจของท่านเนาะ จริงๆนะครับน้องๆก็เหนื่อยขึ้นอะไรก็เหนื่อยขึ้นแต่ว่า ผมไล่นะครับ อย่างภาคใต้ก็เห็นชัดเจนเนาะเขาใกล้มาเลยภาคอีสานเขาต่างๆให้เกิดความเตือนขึ้นนี่เหตุผลที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสาขาแม่สอดนะครับมีผู้ประการมาแล้วแบ่งตัวเองไปเฝ้าสำนักงานไปดูแลสำนักงานตรงนี้เดียว นะครับเขาก็ตั้งเอาที่ตัวจังหวัดตั้งแต่ว่าในความเป็นจริงก็คือผอ.ไทยนี่อยู่5 ปีจริงเขาก็เกิน limit ของเขา